สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับผมกับช่องระบบเสียง PA ทีมงานกิตติพงษ์ Music Channel มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินคือเก่า เมนูมีหยังแม่
ก้อยตับหวานจ้ะ จานใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง หมูทอดกระเทียมจ้ะ ข้าวเม่าผักรวมหลายๆค่ะ มาจ้ะ
มาแซ่บๆนำกัน
แซ่บๆค่ะ เงียบมาใกล้ๆแน่ นั่งใกล้กันหลาย
โอ้ยพี่น้อง
บักพริกหวานบ่
ครับ แจ่มบักมะระขี้นกหน่อย ข้าวเจ้าแล้วพี่น้อง เด็ดนะ หรือว่าเด็ด เนื้อพี่น้อง ก้อยสุกมาพี่น้องนะ
เอาไปลวกก็จะมาแซ่บ
ครับ เดี๋ยวจ้ะ ตัว
หวาน
แซ่บครับผม อร่อยเนาะ
ไว้หมักเผ็ด บักพริกเม็ด
ครับ สาวไทยของเด็ดหมด
โลด
ครับ
ครับ
กัดมานะ ทอดหมู จัดแม่จัด
อย่างดู
แต่เนาะ
หมูทอดก็แซ่บ ทำยังไง บักพริกหวานจักเม็ดกัน ไปนำกัน เนี่ย เป็นตาหวานแฮง ติดกัน
หวาน ลองนะ
พอนี่
เด็ด เมนูแกล้มผักนะครับ ว้าว
ผักหลายๆ
แบบหมดเลย
ยอดบักพะละ ยอดบักผักไส่ ข้างเฮือนเฮา งามงามพี่น้อง อ่อม หน่อยๆ กำลังติดเห็นไหม
บัด ครับ
ได้หยังไป
พริก หลังกลุ่มเบิ่งพี่น้อง สาวๆ สาวๆ พี่น้อง บอมแบบ ว้า
บักพริกนี่แซ่บใส่เลยพี่น้อง สุดยอด
หมึกขาวเหรอ
นี่มาใส่หมู
ครับผมเจ้า
ว้า อย่าถามหา มาผักไชน้อยติดมานำต้น นำดอก นำใบ
เสียงตัวใหญ่เหรอ
มาแต่ไสอีก ไปทำไมไปงานนำเพิ่น หมดเอ้ย หอมหอม กินดิบ หอมแท้ ยอดผักติ้วข้างใต้เด้อ
บ่
เป็นผักหลายโพดบัง
ผักอ๋อ จังคังแล้วฮะ นัวครับ คักเนาะ เผ็ดบ่ เอ้า อ๋อ อ๋อ
โอ้ ค่ะ พี่น้องเอ้ย
ครับ
บ่แนมหน้ากันเอาเผ็ดอ่ะ ค่ะ กันหมด
เหรอฮะ คือยอม
บ่ยอมจังได๋ นี่อยู่ในไตหมู
เจอบักพริกขาวสินะพี่น้อง ถึงของขอชีวิต
อยากกินซี่โครงหมูทอด อร่อยปะ
อ๋อ
ของหวาน
เหงื่อผุด สองสามเม็ด รู้เรื่องแล้วพี่น้อง เหงื่อมา
มันขาดผักเยอะไปเลย
รอของหวาน ว่าพี่น้อง บ่รอไปไหนเผ็ด หวานดีวะ
หวาน
ดูวะ ลองนะ ครับบ่ มันก็แล่นใส่ลงกองพุ่นละก่อน อันหนาวบ่อยู่พี่น้อง งามๆ ดูเถอะ
มันหวานเด้
ยังเอาไว้ให้ดู โอ้ พริกแท้เนาะ พริกขาวนี่ลองเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย รู้เรื่องเลยล่ะ ข้าวเม่าพี่น้อง
โอ้ย แต่ปากมันตกออก
อ๋อ เครื่องมันพัง มันตกออก
เอาบ่อยู่
เอาบ่อยู่
สุดยอดของความเผ็ด ไปแล้วไปกินทอดบักพริกมาใส่น้ำอีก
อุ่นแล้ว ผมใจง่ายเนาะ
ไปยี่สไตล์ของ
อ๋อ ดึงครับ ดึงแน่ลง
เห็นหมู
ตดแตกบุญบันบุญบันพี่น้องนะ
กลับไปมา หวาน
หวานจ้ะ เผ็ดๆ ดูเลย แต่ยังว่าเอาบ่อยู่หรอก มันยังบ่คัก มันต้องลองน้ำผึ้งโรย
นะครับ
มันสิอยู่ มันบ่ได้น้ำผึ้งโรยบ่อยู่ น้ำผึ้งเดือนห้าโรยลงนะพี่น้อง ครับ
อิ่มคือเก่า ว้าย โอ้ย กินเผ็ดๆ กินน้ำแซ่บ
ว่า
แซ่บหลาย หาหยังมาขั่วใส่เนาะ ผักใส่งาม
ว่าปลาไหลเถอะ
ครับ อ่อมหมู
อ่อม ก็อิ่มที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ แซ่บๆ นำกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ก็ขอขอบคุณ FC เนาะ ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องระบบเสียง PA ก็ขอขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือน เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ จากช่องเนาะ ก็ EP นี้ก็แซ่บๆ กันทุกผู้ทุกคน ก็ขอให้เฮงปังๆ หมานๆ ร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับผม ก็ EP นี้ปิดไว้ส่ำนี้ครับผม พบพ้อกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า